สวัสดีนักศึกษานะคะ ชุดวิชา 32324 ค่ะ การสอบบัญชีและการตรวจสอบภายใน ซึ่งเป็นชุดวิชาสำหรับนักศึกษาบัญชีบัณฑิต อยู่ในสาขาวิชาวิทยาการจัดการนะคะ นักศึกษาที่เป็นบัญชีบัณฑิตเราก็จะได้เรียนวิชานี้ เพราะว่าเป็นวิชาชีพหนึ่งที่สำคัญในการที่เราจะจัดทำการบัญชีและก็การสอบบัญชีและก็ตรวจสอบภายใน มาดูเนื้อหาของวิชานี้กันค่ะ วิชานี้เนี่ยนะคะจะมีเนื้อหาประกอบด้วย 2 ส่วน ส่วนครึ่งแรกเขาเรียกว่า 32324 นะคะ-1การสอบบัญชีค่ะ แล้วก็ส่วนอีกเล่มหนึ่งอยู่ที่ 32324-2 คือการตรวจสอบภายใน ก็จะเป็นบริบทความสำคัญมากๆของการทำงานบัญชี การที่เราดูงบการเงินของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราอยากรู้จังเลยว่าบริษัทที่เขาทำเนี่ยมีผลประกอบการอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าการที่ดูงบเนี้ยก็จะเป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชน ดังนั้นเนี่ยจะมีวิชาชีพหนึ่งคือการสอบบัญชีที่เข้าไปตรวจสอบ วิชาชีพที่สำคัญก็คือเข้าไปตรวจสอบในมุมของบริษัทนั้นว่าผลประกอบการเป็นอย่างไรเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีหรือไม่นะคะ ส่วนอีก part หนึ่งจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบภายใน ก็พูดถึงบริบทของการดูความเสี่ยงการประเมิน แล้วก็การจัดทำภาพรวมของบริษัทให้บรรลุตามเป้าหมายที่กิจการตั้งไว้ เพราะว่าอย่างที่เราได้เรียนรู้กันว่าบริษัทเนี่ยเราจะมีเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็จริง แต่ว่าในบริบทที่เราจะเจอไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป บริบทพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ดังนั้นต้องมีการประเมินความเสี่ยง ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง เราจะทำยังไงที่ให้ความเสี่ยงนั้นลดลงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ รวมถึงการจัดทำเรื่องการควบคุมภายใน การตรวจสอบในส่วนของการทุจริต เราจะได้มาเรียนเนื้อหานี้ด้วยกันในชุดวิชา 32324 ค่ะ เนื้อหาที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยการสอบบัญชีเรามีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการในการเรียนครั้งนี้คือ อยากให้นักศึกษารู้เกี่ยวกับหลักการมาตรฐานของการสอบบัญชี และก็การให้ความเชื่อมั่น รวมถึงบทบาทความรับผิดชอบของผู้สอบบัญชีเป็นวิชาชีพที่สำคัญทีเดียวนะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสำนักงานสอบบัญชีด้วยว่าต้องมีหน้าที่ทำอย่างไร ข้อไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในส่วนของเล่มที่ 2 ค่ะ การตรวจสอบภายในพูดถึงหลักการแนวทางการควบคุมภายใน อย่างที่เราบอกว่าธุรกิจเนี่ยค่ะ ยิ่งเติบโตมันก็มีความซับซ้อนในโครงสร้างของธุรกิจ ดังนั้นเราก็จะมีหลักการทางบัญชีที่เรียกว่าการควบคุมภายในเนี่ยเข้าไปเป็นแนวทางให้ดำเนินงาน เพื่อทำให้ปลายทางบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ และมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการ นอกจากให้นักศึกษารู้ถึงหลักการแนวทางการควบคุมภายใน อยากให้รับรู้ในส่วนของมาตรฐานที่เกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้ผู้ตรวจสอบภายในมีความรู้เพียงพอแล้วก็พร้อมในการออกไปทำงานนะคะ หนังสือที่ท่านจะได้รับจะมี 2 เล่ม เล่มแรกค่ะวิชาการสอบบัญชี เห็นไหมคะ จะเล่มสีขาวจะเป็นเนื้อหาหน่วยที่1ถึง7นะคะ ส่วนเล่มที่ 2 ค่ะเป็นเล่มสีน้ำเงิน ก็จะเป็นหน่วยที่8ถึง15 ก็จะมี 2 ส่วนด้วยกัน อีกทั้งเรายังมีแบบฝึกหัดให้นักศึกษาได้ทดลองทดสอบนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดก่อนเรียนและก็หลังเรียนแต่ละหน่วยจะประกอบด้วย 10 ข้อนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ทดลองทำเลย พอทำปุ๊บเนี่ยค่ะ จะได้รู้ว่าตั้งแต่ก่อนเรียนจาก 10 ข้อ ถ้ามองเป็น 100% ท่านได้สัดส่วนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มานั่งดูว่าจุดไหนที่คุณจะต้องอ่านเพิ่มเติม เพื่อมานั่งทำในส่วนของแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาหนึ่งที่สำคัญอยากให้ทดลองทำนะคะเนื้อหาของวิชาการสอบบัญชีและตรวจสอบภายในในรอบนี้เนี่ยด้วยความที่แผนการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยมีทางเลือก 3 รูปแบบนะคะก1ก2 และก3 ซึ่งชุดวิชานี้จะเป็นรูปแบบก1 ค่ะ ก็คือมีเอกสารที่เป็นรูปแบบของสิ่งพิมพ์ตะกี้ที่กล่าวไปว่ามี 2 เล่มใช่ไหมคะ สีขาวและสีน้ำเงิน รวมถึงเป็นกิจกรรมก่อนเรียนและหลังเรียน รวมทั้งเรามีอีบุ๊กด้วยรูปแบบออนไลน์ค่อนข้างสะดวกทีเดียว ท่านจะเดินทางไปไหนก็ได้ ท่านก็สามารถเปิดอีบุ๊กดูได้ว่าเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้าง รวมถึงเรามีสื่อออนไลน์ค่ะ ก็จะแต่ละหน่วยจะมีคณาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านให้ความรู้ว่าเนื้อหาเรื่องนี้สรุปแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถดูได้ทั้งกระดาษ ดูได้ทั้งอีบุ๊กแล้วก็มีคลิปวิดีโอของทางคณาจารย์มาให้คุณสรุปเนื้อหาให้ดูด้วย รวมถึงการสอบวัดผลค่ะ จะเป็นรูปแบบการสอบปลายภาคนะคะ ในหน่วยที่1ถึง15 รูปแบบการสอบจะเป็นรูปแบบของปรนัยค่ะ ดังนั้นเนี่ยนักศึกษาสามารถทบทวนเนื้อหาทั้งในหนังสือทั้งอีบุ๊กแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน แล้วก็ทบทวนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เข้าห้องสอบขอให้ทุกท่านโชคดีในการเตรียมการสอบของวิชานี้ค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าอยากให้ท่านได้นำความรู้ในวิชานี้ไปใช้กับวิชาชีพท่านได้ ทั้งนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจสำหรับวิชานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ